นักต่อสู้ ถือว่าเป็นนักต่อสู้คู่เสบียงอาหารของคณะราษฎร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ สู้ที่ไหนครับ ขนมจีนแกงเขียวหวาน ข้าวสวย ไก่ย่างร้อนๆครับ ต้องได้รับการสนับสนุนจากคนนี้ครับ ไม่มีบ่นครับ จัดที่ไหนไปที่นั่น และไม่คิดสตุ้งสตางค์ครับ มาด้วยใจสู้ด้วยใจจริงๆครับ นี่คือนักต่อสู้ผู้ที่จะสร้างประชาธิปไตยร่วมกับพี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณวานิชร่มเกล้าครับพี่น้องครับ
ครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน อากาศแบบนี้ พี่น้องที่อยู่อย่างหนาหูหนาตา ก็บอกว่าเป็นเรือนหมื่น ต้องปรบมือให้พี่น้องที่สู้อุตสาห์ลุยกันมาตลอดจนกระทั่งถึงวันนี้ปีเศษๆหรือปีสองเดือนเต็มๆของคณะราษฎร พี่น้องที่รักทั้งหลาย ขณะนี้บางคนก็บอกว่าพี่น้องเสื้อแดงจะกระชับพื้นที่ในพื้นที่อุรุพงษ์หรือเปล่า นี่ก็ถามไถ่กันมา แต่ผมก็ตอบไป ที่อยู่อุรุพงษ์ก็ขอให้อยู่ต่อไป แล้วก็อย่าเพิ่งเลิก ให้มันอยู่ได้เต็มหนึ่งปีกับสองเดือนเหมือนคณะราษฎรที่เริ่มตั้งแต่วันแรกที่อยู่หน้าลานพระรูปทรงม้ารอห้าจนกระทั่งถึงวันนี้ ที่อยู่อุรุพงษ์ขอประกาศอีกครั้ง ท่านที่อยู่อุรุพงษ์อย่าเพิ่งเลิก อย่าเพิ่งไปไหนมาไหน ให้อยู่ครบรอบปี ให้อยู่นานๆ แล้วท่านจะได้รู้ว่าพี่น้องที่อยู่ในละแวกนั้นเขาเดือดแรงและเขาก็หมั่นไส้แบบไหน เดี๋ยวก็รู้ พี่น้องที่รักทั้งหลาย เมื่อกี้ก็ออกนอกข้างทาง ข้างถนน แต่มันเป็นวันเว บางครั้งบางคราวก็อาจจะอยากจะวิ่งสวนเลน มันเป็นไปตามแบบฉบับของคนเสื้อแดง พี่น้องที่รักทั้งหลาย แต่ถ้าบอกว่าประชาธิปไตย แปดสิบเอ็ด ปี มันอาจจะเป็นลุ่มๆดอนๆ แต่ถ้าพูดถึงว่าประชาธิปไตยนั้นน่ะมีไหม มี แต่มันจะมีแบบไหนนั่นคือคำตอบของผู้ที่กำลังที่จะเดินหน้า สู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ถ้าถามตรงไปตรงมา อ้าวประชาธิปไตยตรงไหนเนี่ย สั่งฆ่าทุกยุคทุกสมัยที่มีการเรียกร้องประชาธิปไตย ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัย ออกมาเรือนหมื่นเรือนแสน ก็ฆ่าอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เมื่อผ่านผ่านไปเมื่อปีห้าสองและก็ห้าสาม ฆ่าไปแล้วร้อยกว่าศพ ฆ่าผ่อนส่งก็มี แล้วก็ตายทุกๆเดือนก็มี พี่น้องก็อยากจะสงสัย หรือถามว่า อ้าวที่ฆ่าแบบผ่อนส่งเนี่ยก็ตายผ่อนส่งแบบไหน พี่น้องครับ พี่น้องพวกเรา วันวานก็เผาไปแล้วหนึ่งศพ สองสามวันก็เผาไปแล้วสองศพ นี่เขาเรียกว่าฆ่าผ่อนส่ง ก็เพราะแก๊สน้ำตา ที่พยายามที่จะให้พี่น้องที่ได้รับแก๊สน้ำตานั่นน่ะ ส่งผลกระทบ บางคนภูมิต้านทานมาก ภูมิต้านทานแข็งแรงถ้าพูดง่ายๆร่างกายแข็งแรงบึกบึน คนเสื้อแดงนี่ไปไหนมาไหนนี่ ก็พูดจะได้เลยว่า ทานข้าวมื้อหนึ่งก็อยู่ได้สองวัน อันนี้เป็นแบบฉบับผู้ที่ข้ามห้วยข้ามหนองข้ามคลองมา ไม่ว่าจะเป็นปีห้าสองปีห้าสามอยู่ที่ราชประสงค์ อยู่กันไปคุนกันไป เป็นญาติเป็นมิตร เป็นสหายกันไปรู้จักรักใคร่กันทั่วทุกหัวระแหง ไม่ว่าจะเป็นปากใต้เมืองเหนืออีสานตะวันออก มาอยู่รวมกันรู้รักด้วยความรักสามัคคีนี่ก็คือคนเสื้อแดง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ในเมื่อเรามีนัดกัน วันที่ยี่สิบสี่ของทุกๆเดือน แต่เมื่อที่ผ่านๆมาหนึ่งปีกับสองเดือน แต่วันนี้ เราเปลี่ยนบทบาทหรือเปลี่ยนสถานที่ ว่าจะชิมลางลองดู ว่าณสถานที่นี้เป็นสถานที่อนุสาวรีย์ปราบกบฏ แต่พี่น้องบางท่านบางคน อาจจะไม่รู้ ว่าอนุสาวรีย์ปราบกบฏตั้งอยู่ที่ไหน หรืออาจจะได้ยินข่าวการประชาสัมพันธ์หรือการถ่ายทอดสด ทางเว็บไซต์ ฮอสปีด หรือไทยไว้ หรือพี่น้องอาจจะสงสัยตั้งอยู่ที่ไหน แล้วก็ขอให้พี่น้องได้รับทราบว่า อนุสาวรีย์ปราบกบฏ หรือเรียกง่ายๆ ถ้าพี่น้องที่อยู่ตามเขตหัวไม้ท้ายเมือง อยู่รอบปริมณฑล ไม่ว่าทิศเหนือทิศใต้ตะวันตกตะวันออก ก็บอกว่าอนุสาวรีย์หลักสี่พูดง่ายๆ ขึ้นรถเมล์ตรงนั้นนั่งรถเมล์ตรงนี้ไปลงตรงนั้น นี่พูดชัดถ้อยชัดคำแนะนำกันว่าอนุสาวรีย์ปราบกบฏอยู่ในเขตบางเขน ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้าน ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้าน ก็คือ วงเวียนหลักสี่ อยู่ใกล้ๆวัดพระศรีมหาธาตุ ส่วนวัดพระศรีมหาธาตุ เก่าดั้งเดิม ก็ชื่อว่าวัดประชาธิปไตย แต่ต่อไปต่อมา ไม่รู้ว่าอำมาตย์ตัวไหน บอกว่าให้เปลี่ยนชื่อจากวัดประชาธิปไตยเป็นวัดพระศรีมหาธาตุ ผมก็ได้ลืมคราว ก็ขอถอนคำว่าอำมาตย์เป็นตัว แต่ถ้าคำว่าอำมาตย์เป็นตัวพี่น้องอาจจะหมั่นไส้หรือพี่น้องอาจจะบอกว่าต้องพูดแบบนี้ แต่ hardcore ต้องการอยากจะให้พูดแบบนั้น ให้ด่าแบบนั้น พี่น้องที่รักทั้งหลาย ในลักษณะนิสัยใจคอของผม เป็นคนที่ไม่ชอบด่าว่าดุดันคนนั้นคนนี้ ผมพยายามที่จะพูดให้กับพี่น้องได้รู้ว่า คำพูดคำจา ไม่ว่าการปราศัยจะ hardcore แบบไหนก็ตาม แต่ขอให้อยู่ในเลน ถ้าออกนอกเลนมากเกินไป คนผู้ฟังหรือคนที่อยู่ทางบ้านได้ดูเว็บไซต์การถ่ายทอดสด อาจจะหมั่นไส้ผู้ปราศัยก็ได้หรืออาจจะเป็นในลักษณะคนที่ชอบ hardcore ก็ต้องด่าแบบหนักๆแบบดุดุดันดัน ไม่ว่าจะเป็นอำมาตย์ชาติชั่วหรือไม่ชั่วก็ตาม หรืออยู่ฝั่งฟากฝ่ายค้านก็คือพรรคประชาธิปัตย์ แต่ผมก็ไม่อยากจะย้ำนัก คำว่าพรรคประชาธิปัตย์มันเป็นเสนียด ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อ บางคนอยากจะบอกว่าไม่ต้องไปเอ่ยถึงหรอก พรรคโน้นพรรคนี้ แต่ผมก็อยากจะใช้นามแฝงว่า พรรคนั้นแหละคืออำมาตย์ อยู่ท้ายซอย หรือทายาทอสูรตัวจริงนั่นเอง หกสิบเอ็ดปีหกสิบสองปี เขาเคยสร้างอะไรหรือเปล่าให้กับประเทศชาติบ้านนี้เมืองนี้เจริญก้าวหน้าอยากจะถามดังๆ เป็นแบบนี้ แล้วก็อยากจะให้ได้ยินว่าเสียงดังๆให้ทะลุไปต่างประเทศทั่วโลก แล้วก็หกสิบเอ็ด หกสิบสองปีเขาทำอะไรมั่งให้กับประเทศชาติประเทศไทยนี้ได้เจริญก้าวหน้า นี่ก็อยากจะถาม บางครั้งบางคราว ก็ไม่อยากจะเอ่ย ถ้าพูดไปพูดมา ถ้าไม่พลาดพิงสักนิด มันอาจจะไม่เกิดรสเกิดชาติ ว่าพรรคพรรคนี้ ในเมื่อเขาครั้งเป็นรัฐบาลเขาสร้างอะไรไว้ให้บ้านเมืองนี้เมืองนี้ฉิบหายวายวอด อยู่ข้างหน้าข้างหลัง ทำการปฏิวัติรัฐประหาร ในเมื่อสำเร็จยุคผลด้วยงาน <coughs> แล้วก็รับดอกออกผล พี่น้องที่รักทั้งหลาย บางคนบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะได้ ในการสนับสนุนพรรคนั้น อยากจะให้พรรคนั้น มาเป็นรัฐบาล แล้วก็จะเก็บดอกออกผล นี่แหละพี่น้องที่รักทั้งหลาย บางคนบางท่าน อยากจะพูดและอยากจะด่าให้สมน้ำหน้าว่า อีกกี่ปีกี่ชาติพรรคนี้ไม่มีทางเป็นรัฐบาลอีกต่อไปนี่คือคำมั่นสัญญาของคนรักประชาธิปไตยที่จะต่อสู้ แล้วก็พูดให้ดังทะลุทั่วโลก ให้เขาได้รู้ลิ้มรสชาติของประชาธิปไตย และให้เขาได้รู้ว่าคนเสื้อแดงไม่ใช่แตกคอกัน คนเสื้อแดงเขาแตกหนอและขยายหนอและออกดอกออกผลและแดงไปทั่วประเทศและแดงทั่วโลก มันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ว่าคุณที่ต้องการให้ไปด่าพรรคเพื่อไทยหรือให้ไปด่าได้ไหนก็ตาม บางคนก็บอกว่าขึ้นปราศัยอยู่ในอุรุพงษ์มาพี่น้องเสื้อแดงมาพี่น้องเสื้อเหลืองแล้วไปพรรคเพื่อไทยแล้วไปว่าไปด่าอย่างโน้นอย่างนี้ ผมก็ต้องบอกไปถึงพี่น้องคนเสื้อแดง ไม่ว่าท่านจะคิดยังไงก็ตาม ท่านก็ฟังหูไว้หู ในการพรบนี้และโทษกรรม มันยังเดินไม่ถึงสองสามเก้า เพราะฉะนั้น สิ่งไหนก็ตาม ที่พยายามที่จะให้คนเสื้อแดงแตกคอกัน พี่น้องคนที่อยู่ข้างๆพี่น้องคนที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงมิตรสหาย ให้บอกและให้กล่าวตักเตือนกัน อย่าไปตกหลุมพราง ครับเติมน้ำมันครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ก็ต้องบอกกล่าวเล่าขานกัน ว่าพี่น้องอย่าตกหลุมพราง ในการยุแยงตะแคงรั่ว คนเสื้อแดงต้องมีจุดยืนของตัวเอง ผมเคยบอกเคยพูด ไปไหนมาไหนไม่มีใครโอนตังเข้ากระเป๋า ไปด้วยเงินตัวเองไปด้วยเงินครอบครัวของตัวเอง ผมก็ได้บอกแล้วก็ได้พูดให้กับพี่น้องได้เข้าใจทุกท่านทุกคน คนเสื้อแดงสู้ต่อมา มีอยู่สองอย่าง หนึ่ง หมดมากสองหมดน้อย มีน้อยก็หมดน้อยมีมากก็หมดมาก เพราะฉะนั้นถึงทำความเข้าใจให้กับพี่น้อง อยู่ทุกหัวระแหงได้ทราบและให้บอกต่อเล่าขานกันต่อๆไป ว่ามันเป็นแบบนี้เหตุการณ์บ้านเมืองมีคนพยายามที่จะเสี้ยมให้พี่น้องเสื้อแดงได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่รู้หรือไม่ว่าคนเสื้อแดงเขารู้มากกว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นร้อยเท่าอีกหยวดนี้ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ก็อยากจะพูดให้มันดังๆเสียงขนาดไหนก็ตามเครื่องเสียงแบบไหนก็ตามอยากจะให้กรอกรูหูของพรรคประชาธิปัตย์ได้รู้รสชาติของพี่น้องคนเสื้อแดงเขาเคลื่อนไหวมา ไม่ว่าจะออกรสชาติแบบไหนก็ตาม พี่น้องก็อย่าลืมว่าในการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยต้องเดินข้างหน้าอย่างเดียวอย่าถอยหลัง ถ้าถอยหลังก็สะดุดล้มอย่างเดียว เพราะฉะนั้นต้นทุนการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยไม่ว่าจะยุคไหนๆก็ตามชีวิตทั้งชีวิต ล้มหายตายจากไปมากก็มาก แต่ก็พยายามแล้วพยายามเล่าเมื่อมีเวทีไหนก็ตาม จากใกล้จากไกลพี่น้องก็ขอให้ไปมีบางครั้งบางโอกาส ที่จะอยู่กับครอบครัวก็ขอให้อยู่แบบอบอุ่น พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนในวันหยุด ที่จะอยู่กับครอบครัว แต่บางครั้งบางคราวบางโอกาส เราก็ทำใจ ไม่ว่าเวทีไหนก็ตามจะมีมากมีน้อยก็ขอให้พูดให้จากกัน ยุคไหนก็ตาม ถ้าขึ้นชื่อว่าเรียกร้องประชาธิปไตยอยู่จุดไหน อยู่ที่ไหน ก็ขอให้ไปร่วมเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีอะไรถ้อยทีถ้อยอาศัยคุยกัน บางคนอาจจะเข้าใจผิด อ่านเนื้อหาข้อความสิบข้ออาจจะอ่านแค่สองข้อ ยังไม่อ่านหมดก็เชื่อไปอย่างโน้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถึงได้เตือนกันได้บอกกัน พี่น้องที่รักทุกท่าน เป็นห่วงเป็นใยกันบอกว่า ไม่อยากจะให้พี่น้องเสื้อแดงได้เข้าใจผิดซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นการโยนหินถามทางของพรบก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการที่จะเข้ามากระชับพื้นที่เพื่อที่จะจัดการกับรัฐบาลได้ก็ดีหรือจะยังไงก็ตาม พี่น้องที่รักทั้งหลายผมก็อยากจะถาม คนที่ต้องการล้มรัฐบาลต้องการถามหน่อยว่าคุณต้องการนายกแบบไหนนายกที่มาจากเผด็จการหรือเปล่าอยากจะถาม พี่น้องก็อยากจะรู้ ว่าบ้านนี้เมืองนี้ต้องการเดินไปแบบไหน อำมาตย์ต้องการเป็นแบบไหน ประชาชนเขาต้องการแบบไหนให้ถามประชาชนคนส่วนมากหน่อย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันถึงได้เกิดพี่น้องคนเสื้อแดง ได้เกิดขึ้นทุกหัวในแหงก็เพราะเหตุนี้แหละพวกคุณย่ำยีหัวใจคนเสื้อแดงกันมานมนาน แปดสิบเอ็ดปี ประชาธิปไตยก็หลงหลงเหลงเหลงก็บอกว่านี่ไงประชาธิปไตยให้บวกแล้วคุณไปเรียบร้อยแล้วแล้วแต่คุณจะทำยังไง บริหารจัดการบ้านเมืองอยู่ดีดี กำลังจะเจริญ พวกคุณก็ไม่พอใจคนมือหยิบเดียวที่ไม่พอใจ นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วคุณก็ทำบ้านนี้เมืองนี้ให้ฉิบหายวายวอด แล้วคุณต้องการแบบไหน ถามไปดังๆคนที่ต้องการที่ต่าง ไม่ต้องการประชาธิปไตยที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องถามดังๆแบบนี้ ถ้าคุณจะล้มรัฐบาล ก็ต้องถามพี่น้องเสื้อแดงหน่อยเขาจะเอายังไง ถ้าถามบอกว่าคุณจะยุบพรรคเพื่อไทย คุณจะตัดสิทธิ์สสที่สนับสนุนร่างพรบ ไม่ว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญหนึ่งเก้าศูนย์ พี่น้องที่รักทั้งหลายสทสสที่อยู่ในรัฐสภาที่ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติเขาก็ทำหน้าที่แก้กฎหมาย เพื่อที่จะให้เป็นประชาธิปไตย ให้เดินหน้าไปด้วยดี ไม่ใช่เข้าไปในสสแล้วไปโยนเก้าอี้โยนแฟ้มโยนกระดาษใส่คนนั้นใส่คนนี้ โวยวายสารพัดสารเพ เด็กเขาก็ถามว่าพวกคุณทำอะไรกันอยู่ เด็กตัวเปียกๆอยู่ชั้นอนุบาลเขาก็ดู ว่าพวกคุณทำอะไรไป พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่มันส่อสันดานเป็นแบบนี้ แล้วใครเลือกพวกคุณล่ะ ถ้าผมเลือกพวกนั้นเข้ามาเป็นสสผมก็บอกง่ายๆแม้ยางปลูกเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่มียางหรอก เพราะพวกคุณไม่มียางอายแต่ยางนั้นมันมียาง มันเป็นแบบนี้ ใครก็ตาม ถ้าไม่มีอิริโอตปะอยู่ในจิตใจของตัวเองไม่มีความละอายแก่บาปแก่ใจ พวกคุณก็ทำได้ทั้งนั้น คิดว่าทำไปแล้วมันเป็นละคร แต่บอกตรงๆผมเป็นผู้ดู ไม่ว่าจะใครก็ตาม มันก็หมั่นไส้อยู่ดีแหละ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนก็อยากจะให้บ้านนี้เมืองนี้ได้เจริญก้าวหน้าแต่จะทำอย่างไร ต้องช่วยกันคิดช่วยกันพยุง ช่วยกันพยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้บ้านนี้เมืองนี้ได้เดินหน้าเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการตั้ง สภาปฏิรูปการเมือง บุคคลเขาที่ไม่พอใจก็คือเขาไม่ต้องการบ้านนี้เมืองนี้ให้เป็นประชาธิปไตยนั่นคือเขาสาะแสวงหาไม่ต้องการ แต่มันต่างกันกับพี่น้องคนเสื้อแดง ต้องการบ้านนี้เมืองนี้ให้เดินหน้าและเป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์คือร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่สรรหาห้าสิบเลือกตั้งห้าสิบ นั่นคือความต้องการของอำมาตย์ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันแตกต่างกับคนเสื้อแดง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ก็บอกว่าทุกยุคทุกสมัยถูกเข็นฆ่ามานานนับปี ไปทางไหนเขาก็ถาม อยากจะรู้นักรู้นะว่าใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังที่สั่งฆ่าประชาชนฆ่าแล้วฆ่าเล่า นี่เขาต้องการอยากจะรู้ ใครรู้บ้างไหมเอาคำตอบนี้ประกาศให้ประชาชนเขาได้รับรู้หน่อย นี่เขาต้องการ ไม่ใช่ยกไหนออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพอยากจะให้เท่าเทียมกันแล้วก็ฆ่าแล้วฆ่าอีก ทุกยุคทุกสมัย ไม่ต้องการให้แบบนี้ ผู้ที่อยู่ในการเมือง ผู้ที่พยายามที่จะจัดสรร หรือพยายามที่จะให้บ้านนี้เมืองนี้เดินไปนั่นก็คือเป็นสัญญาณที่จะให้การขับเคลื่อนนี้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ทำอย่างไงกฎหมายที่จะเดินหน้า จัดการอย่างไรที่จะไม่ให้มีการเข่นฆ่าอีก จัดการยังไงในนิติบัญญัติของใน ของสสที่อยู่ในรัฐสภาที่จะจัดการกฎหมาย กันยังไงเขียนข้อกฎหมายยังไงที่จะไม่ให้คนเข่นฆ่าประชาชนอีก บางคนก็เข้าข้าง ก่อนที่จะสั่งฆ่าประชาชน ก็บอกว่าทำไปตามกฎหมาย ก็อยากจะถามดังๆไปให้คนที่สั่งลงไปให้ทหารปราบประชาชน นี่ในการส่วนตัวถามส่วนตัวไม่เกี่ยวกับใคร มันไม่ใช่กฎหมายหรอก ที่พวกคุณทำ ที่สั่งทหารปราบประชาชนแต่มันเป็นกฎกู บอกตรงๆถามตรงๆก็คุณนั่นแหละบอกว่ามันเป็นกฎกูไม่ใช่กฎหมาย แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้น แล้วอีกต่อต่อไปมันจะไม่ฆ่าเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นหรือไง นี่พี่น้องประชาชนเขาถามมา ก็เลยถามตรงๆว่านั่นมันแปลความหมายว่ายังไง ฆ่าคนเป็นร้อยเป็นพันนี่ไม่ติดคุก มีบ้านนี้เมืองนี้เท่านั้นที่อื่นเขาไม่มี พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนไม่อยากจะให้เกิดขึ้น สิทธิเสรีภาพก็อยากอยากให้เท่าเทียมกัน ไม่มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงไม่มีสองมาตรฐานนี่ไงคนเสื้อแดงเขาเดินออกมาเพื่อเรียกร้องสิ่งนี้ ไม่ใช่ว่าอำมาตย์ชนชั้นไหนก็ตามสูงเสียดฟ้าเร็วยิ่งกว่าเมฆ แล้วก็ไปการเลือกตั้งสสได้สองคะแนนมีที่ไหน ไม่มีเขากาได้คะแนนเดียวเท่ากัน แล้วคุณอยากจะได้อะไรอีก สิ่งไหนไม่พออำนาจสูงสุดคุณก็พอแล้ว สิ่งเหล่านี้ เจือจางให้ประชาชนสิ่งที่เขาเรียกร้องต้องการ ให้เขาสักนิดหน่อยให้เขาสักนิดหน่อยสิ่งที่เขาต้องการความเหลื่อมล้ำต่ำสูงไม่มีสองมาตรฐานไม่มีให้ได้ไหม นี่ต้องการแบบนี้ อยากจะสื่อดังๆอยากจะถามตรงๆถ้าอยู่ข้างหน้านั่งอยู่ด้วยกันก็จะตบโต๊ะให้พังไปเลยให้ได้รู้ว่ามันเป็นเสียงซ้ายเสียงขวา มันเป็นแบบนี้ ประเทศไทยจะต้องอยู่ด้วยกัน มันจะต้องอยู่จนกระทั่งตายไปข้างหนึ่ง แต่ก่อนจะสิ้นชีพชีวิตนี้ อะไรที่ดีที่จะให้ประเทศชาติเดินหน้า สังคมอยู่ดีกินดี มีความสุขทุกท่านทุกคน ไม่มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูง ไม่มีสองมาตรฐาน นี่คือความต้องการของประชาชนคนเสื้อแดง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ประชาธิปไตยไม่ใช่เป็นของส่วนบุคคล ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่ง เป็นของทุกๆท่านทุกๆคน ถ้าบอกว่าเรียกร้องไปทำไมประชาธิปไตยนี่กินได้หรือเปล่า ก็คุณได้รับอานิสงส์ของท่านนายกทักษิณที่ท่านเป็นนายกในครั้งก่อน สามสิบบาทรักษาทุกโรค นี่คือประชาธิปไตยที่ย้อนไปหาคุณ กองทุนหมู่บ้าน ทุกยุคทุกสมัยเคยมีไหม ถ้าถามอีกดังๆว่า คนที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ที่ไปอาศัยซุกหัวอยู่บ้านเอื้ออาทรคุณไม่ต้องอยู่ดีไหม นี่ต้องถามตรงไปตรงมา พี่น้องที่รักทั้งหลาย มีอะไรก็ต้องพูดตรงไปตรงมาเวทีนี้บอกอย่างเดียวว่าต้องพูดความจริง ไม่ใช่เป็นเวทีที่โกหกพกลมไม่ใช่เป็นเวทีที่ตอแหล อะไรพูดรู้จักรักใครแล้วก็พูดแบบตรงไปตรงมาเห็นแบบไหนพูดแบบนั้น พี่น้องที่รักทั้งหลาย ถ้าคนไหนก็ตาม ถ้ารักษาชีวิตจริตนิสัยใจคอของตัวเอง ได้เป็นอย่างดีเยี่ยงอย่างเหมือนเกลือความเค็มจะยังไงก็ตาม ที่เป็นเกลือมาก็ต้องเค็มอยู่อย่างนั้นนิสัยใจคอก็ให้เป็นอยู่อย่างนั้น แต่อำมาตย์รู้หรือไม่ว่าที่คุณรักษาอยู่ในนี้คืออำนาจแบบไหนเบ็ดเสร็จแบบไหนประชาชนเขาอยู่แบบไหนคุณต้องการแบบไหนแล้วรู้หรือไม่ว่าประชาชนเขาต้องการ ไม่มีสองมาตรฐาน นี่เขาต้องการแบบนี้ ฆ่าแล้วฆ่าอีกแล้วเขากลัวไหมถามหน่อย ไม่เป็นหมื่นเป็นแสนเขาไม่กลัว แม้กระทั่งมือเปล่า กับสไนเปอร์เขาไม่เคยกลัว ถ้ากลัวถูกฆ่าฆ่าในวันที่สิบเมษายนห้าสามเขาไปกลับบ้านกลับช่องเขานี้ไปหมดแล้ว แต่เขาไม่หนี นี่ยังจะคิดฆ่าเขาอีกอยู่เหรอ ฝากไปถามอำมาตย์ชาติชั่วเลวทรามทั้งหลายที่คิดชั่ว ที่สั่งฆ่าประชาชน แล้วดังๆไปอีกว่า เมื่อไรจะหยุดเข็นฆ่าประชาชน นี่เป็นการถามของพี่น้องมวลมหาประชาชนคนเสื้อแดง ผู้รักความเป็นธรรมไม่อยากจะให้เกิดขึ้น และโอกาสท้ายที่สุด พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรือฟัง รายการวิทยุหรือสื่อทางเว็บไซต์ ให้บอกต่อๆกัน ความหมายของคำว่าประชาธิปไตยเราจะต้องเดินหน้าและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อยู่แบบนี้ไปตลอดจนไม่มีชีวิตที่จะอยู่นี้พี่น้องดังๆด้วยครับเรือนเหมือนครับดังๆเลยครับ ดังๆหน่อยดังๆหน่อยทั่วโลกกำลังติดตามอยู่ครับเป็นแสนๆของเว็บไซต์ Hot Speed ไทยไว ดอท โอ อาร์ จี ขอขอบคุณครับพี่น้องครับ